สวัสดีครับ เดี๋ยวมาฟังอัปเดตของดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ วันที่ 22 นะ ในส่วนของโครงสร้างของราคานะครับ ราคาก็ขึ้นไปทำการ test 33833 เป็นแนวต้านนะครับผม จากนั้นกดตัวลงมาสร้าง lower low นะจาก low เดิม ก็คือจุดนี้นะครับผม ลงมาสร้าง lower low ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาลงมาเนี่ยเขา มาเจออะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ ราคาตรงนี้นะครับ มีโซนของ demand zone นะฮะ 33137 นะทำการหลุด กล่อง hidden supply นะครับ ที่มี FVG ขั้นกลางอยู่ตรงนี้นะฮะ ย่อลงมาถึงในโซนของ แนวรับช่วง กลางๆนะฮะ แต่ก็ยังเหลือแนวรับอีกชุดหนึ่งนะครับ 33033 ถึง 32966 เดี๋ยวเรามาลอง วัดคุณภาพของโซนดูนะครับว่า มีแนวโน้มว่าจะเอาอยู่ไหมนะฮะ ในกรอบของราคา H4 นะครับ ตอนนี้ ราคายังคงยืนอยู่ในกรอบของ Fibo 78.6 ถึง 89 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเลนจ์ราคาอยู่ที่ประมาณ 33274 ถึง 33137 ไปดูในโซนของ ไปดูแท่งเทียนกันนะครับ แนวรับในส่วนนี้นะครับ มีการ retest ไปแล้วซึ่ง จิ้ม Hidden Demand นะครับ ก็คือราคานี้นั่นเองนะฮะ Confluence กับ Fibo นะครับ 89% ยังมีนัยยะสำคัญนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องรอนะฮะ ไปดูโครงสร้างราคาใน lower time frame ใน lower time frame นะครับ ราคาเริ่มมีการทำ double bottom นะฮะ double bottom ใน M5 ตรงนี้ นะครับผมยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปยืนได้นะฮะ เป็นการ sideway up ขึ้นมา test supply ถามว่ามีโอกาสที่จะลง ทำ lower low อีกได้หรือเปล่า อันเนี้ยต้องรอดูในส่วนของภาคบ่ายตลาด ลอนดอนเลยนะครับ ก็จะเริ่มประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ไปจนถึง 5 โมงเย็นนั่นเองนะฮะ รอการฟอร์มตัว pattern ชุดนี้ หากว่าไม่มีการกดทำ low ใหม่นะครับ อาจจะเด้งยก low นะครับผลักราคาขึ้นไป test supply ด้านบนได้นะฮะ ซึ่งแนวต้าน supply ด้านบนนะครับที่เขาสร้างไว้นะฮะ ไปกรอบนี้ก่อนเลยนะครับ แนวต้าน 33474 นะครับ วิ่งขึ้นไปมีโอกาสขึ้นไปแตะถึง 33565 และถ้าหากว่าราคาสามารถขึ้นไปยืนแท่งเทียนได้นะครับผมตลาดมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบต่อในโซนบริเวณ 33833 เพราะช่วง pattern ตรงนี้นะครับ ลักษณะของ High เหมือน Double Top นั่นเองนะฮะ หรือสร้าง High อยู่ในรูปแบบของ Liquidity นะฮะ H4 เรามาดูนะครับ H4 ใน pattern ใหญ่นะครับ ในกรอบของแนวต้าน เป็น Supply Zone ด้วยนะครับผม ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าแท่ง Day แท่งนี้นะจะสามารถขึ้นไปทดสอบที่ 50% ของแท่งได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าสามารถยืนเหนือ 50% ของแท่ง Day แท่งนี้ได้หรือเปล่า ถ้ายืนไม่ได้นะครับ โอกาสที่จะลงหลุดทำ lower low อีกรอบหนึ่งนะครับ มีสูงมากนะฮะ เพราะว่าราคาชุดของ Time Frame Day นะครับ 3 ชุดนะ นับตั้งแต่ High 1 2 3 ชุดนี้แรงเทขายเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ราคาก็ยังไม่สามารถหลุดโลได้นะครับ แนวตัดสินใจนะครับของฝั่ง Buy ที่จะ SL เนี่ยให้ยอมเมื่อราคาสามารถปิดต่ำกว่า 32966 ดังนั้นในโซนนี้พิจารณาเล่นออเดอร์ฝั่ง Buy ไปก่อนนะครับผม ราคาแนวต้านนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ 33274 33474 33565 และ 33833